สวัสดีครับ มาพบกับคุยกันแมนยูฮะ วันนี้เรามาคุยกันถึง เก้า ประเด็นครับ หลังเกมที่แมนยูบุกไปคว่ำสิงห์บลูในศึก เอฟ เอ Cup รอบที่ ห้า นะครับผมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับผมก็มีอะไรคุยบ้างครับ ไปดูกันเลยดีกว่าฮะ ประเด็นแรกครับ หลังจากที่แมนยูบุกไปชนะเชลซีเมื่อคืนนี้ครับทำให้โอเลกุน่าโซชาครับทำสถิติชนะเกมเยือนเนี่ยติดต่อกัน เจ็ด เกมไปแล้วนะครับผมหลังจากที่เข้ามารับช่วงต่อจากมูรินโญ่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรเท่ากับที่เซอร์เฟอร์กี้เคยทำได้ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ฮะแล้วก็ปี สองพันสอง ฮะที่แหม่เฟอร์กี้ทำเอาไว้นะครับผมก็ถือว่าโอเลกุน่าโซชาแม่ไม่ธรรมดาทีเดียวครับผมเกมเยือนไม่เป็นเรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไปสำหรับแมนยูไนเต็ดนะฮะ สุดยอดมากครับอันเดเอเรล่าฮะเมื่อคืนนี้หลายๆคนที่ได้ดูครับผมก็พูดถึงเอเรล่าครับว่าโอ้โหนี่เล่นได้ดีมากๆครับนี่เป็นม้าหรือเปล่าเนี่ยวิ่งไล่บอลครับผมไม่ว่าจะเป็นการสกัดบอลนะแล้วก็การเข้าประกบคู่ต่อสู้นี่ทำได้ดีมากๆครับและยังเป็นคนที่ทำประตูขึ้นนำให้แมนยูด้วยนะฮะถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับและช็อตประทับใจก็คือช็อตที่กระตุ้นอเล็กซิสซานเชสหลังจากที่แหม่กรรมการเป่านกหวีดจบไปแล้วนะครับผมก็เป็นช็อตที่หลายๆคนดูกันใน YouTube หลายๆครั้งเลยฮะว่าโอ้โหนี่เป็นกัปตันทีมได้เลยนะสำหรับเอนเดเรล่าเนี่ยแหมกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้ดีเลยทีเดียวแหละณชั่วโมงนี้ฮะต้องบอกว่าระวังให้ดีๆนะครับสำหรับคู่ต่อสู้ครับป็อกบาครับมาแล้วครับผมหลังจากที่โอเลกุน่าโซชาเข้ามาคุมทีมครับป็อกบาก็เฉิดฉายเจิดจรัสจริงๆครับผมโอ้โหทั้งยิงทั้งจ่ายครับนี่มีส่วนร่วมกับประตูไม่ว่าจะเป็นการจ่ายให้เพื่อนทำประตูหรือการยิงประตูเนี่ยไปถึง สิบห้า ลูกด้วยกันนะครับผมตั้งแต่โซชาเข้ามาคุมทีมครับอย่างเกมเมื่อคืนนี้โอ้โหลูกแรกที่แมนยูได้ประตูครับก็โยนบอลแบบแม่นมากฮะให้อันเดเอเรล่าเนี่ยสอดขึ้นไปโหม่งครับผมผ่านมือเคป้าเข้าไปครับและลูกที่สองก็เป็นคนที่จ่าย killer pass ให้แรดฟอร์ดตุดขึ้นไปทางด้านขวาครับก่อนที่จะตบบอลเข้ามาให้ป็อกบาเป็นคนโหม่งผ่านมือเคป้าเข้าประตูไปอย่างสวยงามอีกนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นคนสำคัญณชั่วโมงนี้จริงๆครับผมคู่ต่อสู้หลายๆคนครับระวังเอาไว้เลยครับสำหรับปอป็อกบา และก่อนหน้านี้ครับหลังจากที่แมนยูแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงในแชมเปี้ยนส์ลีกไปครับก็มีหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันจะทำให้แมนยูทีมสปิริตหายไปหรือเปล่าครับผมจะ สามารถกลับมาได้หรือเปล่าครับแล้วก็เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับโซชาแล้วก็ลูกทีมแสดงให้เห็นครับผมว่าสปิริตของทีมไม่ได้เสียไปเลยครับผมจิตใจของแมนยูยังคงแข็งแกร่งครับแล้วก็สามารถบุกไปชนะเชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ในรอบเจ็ดปีด้วยนะครับผมนี่ก็คงจะเป็นคำตอบนะว่าแมนยูยังคงจิตใจแข็งแกร่งเหมือนเดิม และสิ่งที่เห็นได้เมื่อคืนนี้ครับแม้ว่าจะมีแฟนบอลเข้าไปเชียร์แค่ประมาณสัก ห้าพัน คนครับแต่โอ้โหต้องบอกว่าหลายๆคนชื่นชมมากครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยส่งเสียงเชียร์แบบว่าดังมากฮะแล้วก็เชียร์ไม่หยุดเลยตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมครับเรียกได้ว่าเป็น energy อีกหนึ่งทางหนึ่งครับที่ให้พลังแก่นักเตะของแมนยูครับในยามที่ออกไปเยือนคู่ต่อสู้นะฮะ โดยที่คู่ต่อสู้ของแมนยูในศึกฟุตบอล เอฟ เอ Cup รอบ แปด ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยแมนยูจะต้องไปเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับที่โมลินิวส์กาวครับบ้านของวูฟนั่นแหละก็โอ้ต้องบอกว่าไม่ง่ายเหมือนกันครับซึ่งเกมนี้จะเตะในช่วงวันที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด มีนาคมครับในเดือนหน้าก็จะทำให้ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่เดิมเนี่ยจะต้องเตะในวันนั้นครับก็ต้องเลื่อนออกไปครับผมเพราะว่าแมนยูติด เอฟ เอ Cup ครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแมนยูที่ติด เอฟ เอ Cup นะแมนซิตี้ก็ติดเหมือนกันครับเพราะว่า เอฟ เอ Cup เนี่ยรอบนี้แมนซิตี้ก็จะต้องไปเตะกับทางโซนซีซิตี้นะฮะก็มาลุ้นกันแล้วกันนะครับผมว่าใน เอฟ เอ Cup แมนเชสเตอร์ทั้งสองทีมนี้ใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะฮะ ซึ่งเกมหน้าที่จะไปเยือนวูฟเนี่ยคนที่จะไม่ได้ลงสนามแน่นอนก็คือแอชลียังครับเพราะว่าไปได้ใบเหลืองจากการทำฟาวล์ของเอเดนอาซาเมื่อคืนนี้ครับทำให้ถูกโทษแบนในเกมหน้านะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าโอ้โหโซชายังคงมีดาวรุ่งนะอย่างเดโกดาโลที่สามารถที่จะเล่นแทนได้อย่างสบายๆเลยหรืออาจจะส่งอันโตนิโอวาเลนเซียหรือมาเตโอดาเมียนที่น่าจะกลับมาได้ในช่วงนั้นครับลงสนามก็เป็นได้ ส่วนคนนี้ฮะลงสนามเมื่อไหร่ไว้ใจได้เสมอครับสำหรับเซอร์กิโอโรเมโรครับผมนายประตูมือสองของแมนยูไนเต็ดครับแล้วก็เป็นมือหนึ่งทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ยอมย้ายหนีแมนยูครับเพราะว่าโอ้โหแม่ภักดีกับสโมสรจริงๆครับแล้วก็ปีนี้โซชาครับก็ไว้วางใจให้ฟุตบอลถ้วยเนี่ยเป็น โรเมโรนี่แหละที่ลงสนามครับแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเมื่อคืนนี้ก็เก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าเดเกอาไม่ลงสนามครับโรเมโรก็ยังช่วยเซฟช่วยรักษาประตูให้แมนยูได้ดีตลอดมาครับถ้าใครจำได้ครับในช่วงปีแรกที่มูรินโญ่มาคุมทีมครับปีนั้นเนี่ยเดเกอามีปัญหากับแมนยูครับว่าจะย้ายออกครับสุดท้าย ให้โรเมโรครับลงสนามครับในศึกยูโรปาลีกครับผมเป็นตัวจริงไปเลยฮะแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ได้ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าแมนยูนี่มีผู้รักษาประตูมือดีตั้งสองคนในทีมเดียวกันเรียกได้ว่าแหมมันสุดยอดไปเลย แล้วมาปิดท้ายกันที่ศึกนัดต่อไปของแมนยูไนเต็ดครับนี่เป็นนัดที่ทุกคนรอคอยนะครับผมแดงเดือดครับลิเวอร์พูลครับจะบุกมาเยือนแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะฮะตอน สามทุ่มห้านาทีครับผมก็รอดูกันได้นะฮะหลังจากที่ช่วงปลายปีที่แล้วครับแมนยูบุกไปแอนฟิลด์แล้วก็โดนสอยไป สามหนึ่ง ครับแล้วก็นั่นเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้มูรินโญ่ต้องกระเด็นออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูและทำให้แมนยูได้โอเล่กุนนาร์โซชาเข้ามาคุมทีมนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับแล้วก็นัดนี้ฮะแฟนๆแมนยูหลายคนคาดหวังว่าโอ้โห เกมนี้ต้องมันแน่นอนครับเพราะว่าเกมที่แล้วมันห่างชั้นเกินไปครับแมนยูสู้ไม่ได้เลยครับแต่เกมนี้ฮะแมนยูน่าจะสู้ลิเวอร์พูลได้สนุกแน่นอน และนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตของแมนยูในวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวหากจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับแมนยูแล้วก็ทีมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ